อาการแบบนี้จะปรากฏขึ้นหากสถานที่ใดมีเหล่ากายทิพย์อาทิสมานกายสิงสถิตอยู่ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ การมีอยู่ของเหล่าอธิสมานกาย ในหลายๆระดับ ตัวพิสูจน์การมีอยู่ของชีวิตหลังความตาย บางคนเสียชีวิตเพราะวิบากกรรมตัดรอน ทำให้เสียชีวิตก่อนกำหนด ก็มักจะไปเกิดเป็นสัมภเวสี จนกระทั่งหมดอายุไขที่กำหนดเอาไว้ หากบุคคลใดมีจิตเป็นกุศลด้วยผลบุญ ก็ไปเป็นกายทิพย์ชั้นสูง แต่สิ่งเหล่านี้คือกายหยาบ สัมผัสและจับต้องด้วยตาเปล่าไม่เห็น แต่ในบางครั้งบางเวลา จิตมีความเสมอกับภพภูมิ ด้วยอำนาจแห่งสมาธิก็ดี ด้วยอำนาจแห่งบุญก็ดี ผู้ฟังก็จะได้พบกับอาการเหล่านั้น หนึ่ง มีอาการขนหัวลุกชูชัน สถานที่ใดที่มีมวลกำลังของเหล่ากายทิพย์มาก การสัมผัสที่รับรู้ได้ทางกาย คือขนหัวลุกสู้ ชัน เพราะจิตไปสัมผัสพลังงานเหล่านี้ มันจึงถูกส่งมาในภาวะรูปแบบของปิติ สอง รู้สึกถึงการสัมผัสทางกายภาพ เช่นการแตะเนื้อต้องตัว การได้ยินเสียงเรียก หัวเราะ เสียงดนตรี เสียงโหยหวน ในกรณีรุนแรงก็อาจจะเป็นการถีบ การเตะ เรียกว่าผีผลัก อาการเหล่านี้มักจะเป็นเหล่ากายทิพย์ที่มีมวลพลังงานสูงในระดับหนึ่ง สาม เกิดการสิงสู่วัตถุสิ่งของ ในบางครั้งสิ่งของอาจจะขยับไปมาเอง หรือคนคนหนึ่งใกล้เราอาจจะมีอาการที่แปลกประหลาดไป เช่นร้องไห้ตากระเม็ง น้ำเสียงที่เปลี่ยนไป บางครั้งอาจเปลี่ยนไปทั้งร่างกาย เช่น ผมขาวโพลน หากท่านใดสัมผัสอาการเหล่านี้แล้ว สัมผัสได้ในความประสงค์ร้าย ก็ขอให้นึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพ แล้วทำจิตให้เกิดเมตตา แล้วแผ่ให้เขาไปเกิด มีเรื่องที่น่าสนใจสำหรับเหล่าลูกเทวดาคือ ทุกๆกึ่งเดือน พวกรุกขเทวดาจะมีการประชุมกันณรุกขเทวสันนิบาตสถาน แล้วจะหมั่นไต่ถามรุกขธรรมแก่กันและกันว่า ชาวเราทั้งหลายเอ๋ย ท่านยังตั้งอยู่ในรุกขธรรมดีอยู่หรือ หรือว่ามิได้ตั้งอยู่ในรุกขธรรม ขอให้ชาวเราจงพากันตั้งมั่นอยู่ในรุกขธรรมเถิด เทวดาเขาจะเฝ้าถามเฝ้าเตือนสติกันและกันอย่างนี้เป็นนิจ ทั้งนี้ก็เพื่อรักษาสถานภาพและชีวิตของพวกเขาเอาไว้ เพราะถ้าไม่รักษารุกขธรรมแล้ว อาจเผลอไปประทุษร้ายเข็นฆ่ามนุษย์ ตัวเองก็ต้องตกนรก หรือถูกห้ามเข้าสู่มหาเทวสันนิบาต อันนี้เป็นกฎระเบียบของรุกขเทวดา ซึ่งคอยควบคุมไม่ให้มาวุ่นวายหรือทำร้ายมนุษย์นั่นเอง รุกขธรรมที่เหล่าเทวดาพร่ำเตือนกันอยู่เป็นประจำนั้น มีอะไรบ้าง มีอยู่ข้อเดียวเท่านั้นแหละ คือความอดทนอดกลั้น ไม่ให้มีความโกรธขึ้น เมื่อถูกมนุษย์ผู้ไม่รู้มาตัดทำลาย เพราะมองไม่เห็น ฉะนั้นเทวดาผู้เป็นเจ้าของวิมาน จะต้องไม่มีความโกรธหรือความน้อยใจ ต้องอดทนอดกลั้นเอาไว้ ถ้าถูกรุกรานก็ต้องไปแสวงหารุกขวิมานแห่งใหม่ กิริยาอาการของเทวดาอย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้มีรุกขธรรม ส่วนเทวดาตนใด หากวิมานของตนถูกทำลาย แล้วมีใจโกรธเคืองขุ่นแค้น ไปทำร้ายมนุษย์ผู้คนต้นไม้ เทวดานี้ชื่อว่าไม่ได้รักษารุกขธรรม เทวดาผู้ขาดรุกขธรรมนี้มีโทษมาก ถ้าฉุนเฉียวหรือเพียงโกรธเคืองเฉยๆ ก็จะถูกห้ามเข้าประชุมในเทวสันนิบาต ถ้าพลั้งพลาดไปฆ่ามนุษย์ผู้ตัดต้นไม้ ให้ถึงแก่ความตาย กรรมนั้นจะบีบคั้นให้ต้องจุติไปบังเกิดในอบาย คือในนรกทันที เพราะการฆ่ามนุษย์ถือว่าเป็นบาปหนัก ด้วยความเกรงใจภัยในนรกนี่เอง ทำให้พวกเทวดาต้องตักเตือนให้สติกันและกันอยู่เสมอ เพื่อยับยั้งความโกรธไว้ มนุษย์ที่ตัดต้นไม้ทุกวันนี้ จึงไม่ถูกฆ่าตายด้วยเทวฤทธิ์ ซึ่งนับเป็นความดีของรุกขเทวดาที่น่าสรรเสริญมาก มีตัวอย่างที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล ภิกษุรูปหนึ่ง ประสงค์จะสร้างกุฏิที่อาศัย จึงแบกขวานเข้าป่า เลือกหาต้นไม้ต้นหนึ่ง เลือกได้ก็ลงมือตัดต้นไม้นั้นทันที เทพนารีที่มีวิมานสิงอยู่ที่ต้นไม้นั้น จึงแสดงตนเป็นหญิงอุ้มลูกอ่อนมาวิงวอนว่าพระคุณเจ้าขอท่านอย่าได้ตัดวิมานของข้าพเจ้าเลย ได้โปรดเอ็นดูข้าพเจ้าด้วยเถิด ภิกษุรูปนั้นไม่ยอมฟังกลับตั้งหน้าตั้งตาตัดต้นไม้ต่อไป พร้อมกับกล่าวว่าน้องหญิงเธออย่ามากวนใจให้เสียเวลา เราจะตัดต้นไม้เพื่อเอาไปสร้างเสนาสนะเธอจงหลีกไปเถิด ภิกษุรูปนั้นพูดพลางตัดต้นไม้ไปพลาง ขับไล่นางให้หลีกไป ครั้นเทพนาลีซึ่งเป็นนางไม้นั้น เห็นภิกษุไม่เชื่อฟังจึงได้ให้บุตรไปปรากฏกายใกล้ๆ กับที่ภิกษุกำลังฟันโคนต้นไม้ ด้วยหวังว่าหากพระเห็นบุตรของตนแล้วคงจะหยุดตัด แต่เหตุการณ์ไม่เป็นเช่นนั้นเพราะเมื่อภิกษุมองเห็นก็ยังขวานไม่ทัน ขวานที่เงื้อฟันลงไป จึงตัดแขนบุตรของเทพธิดาขาดกระเด็นทันที พระภิกษุตกตะลึงปล่อยขวานหลุดมือด้วยคาดไม่ถึงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น เทพธิดาจึงโกรธสุดขีดคิดจะฆ่าพระภิกษุ เงื้อมือขึ้นจะประหารด้วยความลืมตัว ทันใดนั้นเอง นึกถึงรุกขธรรมว่าถ้าเราฆ่าพระ เราก็จะต้องไปตกในมหานรก อย่ากระนั้นเลย เราไปเข้าเฝ้าทูลเรื่องราวแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีกว่า เทพธิดาจึงได้ประกาศทูลพระพุทธองค์และได้รับการสรรเสริญจากพระผู้มีพระภาคเจ้า ในการที่เธอสามารถหักห้ามความโกรธได้อย่างรวดเร็วพลันว่า บุคคลใดหักห้ามความโกรธที่เกิดขึ้นให้หยุดได้เหมือนคนขับรถ ห้ามล้อรถที่กำลังวิ่งไปโดยเร็วให้หยุดได้ เราเรียกผู้นั้นว่าเป็นสารถี ส่วนสารถีคนขับรถในโลกนี้ ยังไม่ใช่สารถีเป็นเพียงคนถือเชือกเท่านั้น เมื่อจบพระคาถาเทพนารีท่านนั้น ก็ได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรวจดูสถานที่ ของเทวดานั้น ทอดพระเนตรเห็นสถานที่เหมาะสมแห่งหนึ่ง ด้วยพุทธจักขุจึงตรัสว่า ไปเถิดเทพนารีเธอจงเข้าไปอยู่ที่ต้นไม้แห่งนั้นเถิด เธอจึงเข้าไปสิงสถิตอยู่ในต้นไม้ซึ่งอยู่ในกำแพงวัดพระเชตวัน ซึ่งมีเทวบุตรผู้เป็นเจ้าของเดิมนั้นได้จุติไปแล้ว ตั้งแต่นั้นมาเทพนารีก็ได้รับการคุ้มครองจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเธอก็ได้ พุทธอุปัฏฐยาธิกา ในคราวมีเทวสมาคม เมื่อเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่พากันลงมา เทวดาผู้มีศักดิ์น้อยต้องถอยร่นไปจดมหาสมุทรและภูเขาจักรวาล ส่วนเทพนารีท่านนี้อาศัยความเป็นพุทธอุปถายิกา จึงนั่งฟังธรรมอยู่ในที่ที่ตนตามปกติ และยังทำให้เทพนารีได้นั่งฟังปัญหาและตอบปัญหาทั้งหมด ทั้งของภิกษุและทั้งของเทวดาทั้งหลายในวิมานของตนอย่างสบาย จึงทำให้เธอเป็นผู้ได้ฟังธรรมมากกว่าเทพองค์อื่นๆ เมื่อท้าวมหาราชทั้งสี่มาสู่ที่บำรุงของพระผู้มีพระภาคเจ้าในยามราตรีแล้ว ก็มักจะมาเยี่ยมเทพนารีตนนี้ก่อนจากไปเสมอ เรามาดูกันว่าทำบุญอะไรไว้ จึงได้เป็นรุกขเทวดาสิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้ ในพระไตรปิฎกกล่าวเอาไว้ว่า เกิดจากการที่คนคนนั้นประพฤติสุจริตด้วยกาย วาจาและใจ แล้วอธิษฐานอยากไปเป็นเทวดาที่สิงสถิตอยู่ตามต้นไม้ จากนั้นก็หมั่นประกอบการกุศลเอาไว้ เมื่อตายไปก็สามารถเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้ได้ เหมือนกัน หรือแม้ไม่ได้อธิษฐานจิตไว้ แต่ทำบุญไว้ไม่มากพอที่จะส่งให้ไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์หรือชั้นสูงสูง อีกทั้งในใจก็ยังมีห่วงกังวลอยู่ เมื่อละโลกแล้วจึงมาเป็นรุกขเทวดา ต่อเมื่อบทห่วงจึงจะได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นสูงต่อไป นี่ก็คือเรื่องราวความเป็นอยู่ของเราของรุกขเทวดา ซึ่งถือว่าเป็นสุคติสวรรค์ชั้นต้นๆ ที่มีความเป็นอยู่ที่ละเอียดประณีตกว่ามนุษย์ ต่อไปเราจะได้เรียนรู้ว่าสวรรค์ชั้นสูงๆนั้นมีความละเอียดประณีต ที่มักได้ยินกันว่าแตกต่างราวฟ้ากับดินนั้นเป็นอย่างไร ตอนนี้ก็ให้ทุกท่านตั้งใจสะสมบุญกุศลให้มากๆ เพราะความสุขของชาวสวรรค์เขาวัดกันที่กำลังบุญ ดังนั้นให้สร้างบุญบารมีเพื่อจะได้เป็นเสบียงในการเดินทาง ไปสู่สุคติโลกสวรรค์กันทุกคน
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องครูกฎนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ครับท่านผู้ฟังผมเชื่อเหลือเกินว่า หากท่านผู้ฟังอย่างเชื่อมั่นและยึดมั่นในความดี สิ่งดีๆ ย่อมจะเกิดกับตัวท่านทุกท่านแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้กระผมขอบคุณและสวัสดีครับ